เปลี่ยนความหลงใหลในเครื่องสำอางออร์แกนิกให้เป็นธุรกิจที่ยั่งยืน คุณมีไอเดียเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามที่มาจากธรรมชาติใช่ไหม เราได้รวบรวมพิมพ์เขียวความสำเร็จไว้ให้คุณแล้วใน แผนธุรกิจสำหรับบริษัทผลิตเครื่องสำอางออร์แกนิก ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนความคิดให้เป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างมั่นคง แผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์นี้ครอบคลุม ภาพรวมอุตสาหกรรมความงามออร์แกนิก เข้าใจขนาดตลาด แนวโน้มผู้บริโภค และปัจจัยขับเคลื่อนที่สำคัญ กลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ วิธีการพัฒนาและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่ใส่ใจสุขภาพและความงาม การวิเคราะห์การตลาดและช่องทางการขายวางแผนการเข้าถึงลูกค้า การสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก และการเลือกช่องทางการจัดจำหน่ายที่เหมาะสมทั้งออนไลน์และออฟไลน์ การดำเนินงานและการผลิต คำแนะนำในการจัดการการผลิต การจัดหาวัตถุดิบคุณภาพสูง และการควบคุมคุณภาพให้ได้มาตรฐาน การวางแผนทางการเงิน แบบจำลองทางการเงินที่ใช้งานได้จริงพร้อมการคาดการณ์รายได้ ค่าใช้จ่าย และจุดคุ้มทุนเพื่อให้คุณสามารถนำเสนอแผนให้กับนักลงทุนได้อย่างมั่นใจ ดาวน์โหลดฟรีวันนี้ เพื่อเริ่มต้นสร้างธุรกิจความงามของคุณในแบบที่คุณเชื่อมั่น คลิกเพื่อดาวน์โหลด